สวัสดีค่ะ
สวัสดี
อินจะร้องไห้ไหมไปหาคุณหมอร้องไห้ไหมคะ
เอ่ย
ร้องไห้
ไม่ร้องค่
ไม่ร้อง
ร้องไห้
ะ คุณหมอจะบอกว่า ขอคุณหมอตรวจดูช่องปากหน่อยนะคะ อินจะอ้าปากยังไงคะ อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี วันนี้ลูกอินจะไปหาคุณหมออะไรคะ คุณหมออะไรคะ
เอเดียว
เอเดล วันนี้ลูกอินจะไปหาหมอฟันใช่ไหมคะ
ใช่คือเอเดียว
ไปให้คุณหมอตรวจดูแบคทีเรียในปากใช่ไหมคะ ว่าลูกอินมีแบคทีเรียไหม ถ้าหากว่าคุณหมอตรวจเจอแบคทีเรียก็ให้คุณหมอเอาแบคทีเรียออกให้ลูกอินนะคะ ฟันลูกอินจะได้สะอาดแข็งแรง ใช่ไหมคะ เหมือนเอเดลไง ดูเอเดลยิ้มหวาน ฟันสวยอะยิ้ม ยิ้มเหมือนเอเดลสิคะ คุณหมอจะบอกว่า ขอคุณหมอตรวจดูช่องปากหน่อยนะคะ อินจะอ้าปากยังไงคะ อืม คุณหมอจะบอกว่าเจ็บนิดนึงนะคะ เจ็บนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะคะ อินทนได้ไหมคะ
ทนได้
อินในปากลูกอินมีอะไรคะ
มีหนวด
โชว์คุณหมอสิอ่ะโชว์คุณหมออ้าปาก What's in there แบกเลยนะคะ
เชื่อ
Bacteria.
ตั้งแต่ เอาตั้งแต่ร้อน
The dentist will take it out. Take the bacteria out. Let her check your bacteria. Let me see. Oh, in there. Mommy, see? Show your mom. Is there any bacteria there? Is there any bacteria in your mouth?
ไม่มี
ไม่มีเหรออาจจะมีนะ ให้คุณหมอส่องนะคะ Dentist
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอคะ
ต้องให้คุณหมอตรวจดูก่อนค่ะ แบคทีเรียมันตัวเล็ก เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า
หมอจะส่องกล้อง
ใช่ คุณหมอจะเอาไฟมาส่องดูที่ฟันอิน ตรวจเช็คดูแบคทีเรีย
อ่าเช็คดูแบคทีเรีย
อินจะไปไหนคะ
หา หาหมอฟันไม่ใช่เรือ
นี่เราจะไปนอนหาหมอฟัน คุณหมอฟันหน้าตาเป็นแบบนี้ ว้าว เราจะไปหาหมอฟันกันนะคะทุกคน ที่ที่คลินิกที่คลินิกคุณหมอจะมีที่นอนเห็นไหมคะ ที่นอนเหมือนเครื่องบินเลยลูกอินจะได้ขึ้นที่นอนของคุณหมอ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เหมือนเอเดลเลยค่ะ
เห็น
เห็น อ่า
เนี่ยว้าว
โอ้ ย อันนี้คือตัวอะไรคะเนี่ย
ชาย
หนอน
หนอน หนอนมันคือตัวอะไรคะ แบกอะไรคะ
แบคทีเรีย
แบคทีเรีย สีอะไรคะเนี่ย
ดำ
เราจะไปให้คุณหมอตรวจดู
หนู
อ้าปาก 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 ว้าว นี่ เห็นไหม เอเดลไปหาคุณหมอ นี่
ก็สวัสดีคุณหมอยิ้มให้คุณหมอนะ Don't be scared นะ
นี่ พอไปหาคุณหมอเสร็จ ยิ้มหวานเลย
อินจะร้องไห้ไหมไปหาคุณหมอร้องไห้ไหมคะ
นี่
ร้องไห้
ไม่ร้องค่
ไม่ร้อง
ร้องไห้
ะ คุณหมอจะบอก คุณหมอจะไปเอา นี่เห็นไหม คุณหมอจะไปเอาแบคทีเรียออกจากในปากให้อิน
ใช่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 
แล้วลูกอินก็จะฟันสะอาดสดใสยิ้มขาว เออ ฟันสีขาวเหมือนเอเดล อะยิ้ม ยิ้มแข่งกับเอเดล ฟันใครขาวกว่ากันคะ
เอเวล
ฟันเอเดลขาว เพราะว่าเอเดลไปหาคุณหมอฟันมาแล้ว ใช่ไหมคะ
ใช่
เดี๋ยวลูกอินไปหาหมอฟันเสร็จอะมาแข่ง แข่งยิ้มหวานกับเอเดลนะคะ คุณหมอบอกว่า กินขนมหวานได้ไหมคะ
ไม่ได้
กินน้ำ กินน้ำโค้กได้ไหมคะ
ไม่ได้
เพราะว่าฟันจะอะไรคะ เอเดลบอกว่า ขอบคุณนะคะ คุณหมอ